วัสดีค่ะ Good afternoon Sentence ประโยคตอนที่ แปด นะคะ Complex sentence สังกรประโยค หรือว่าประโยคความซ้อน ก็จะใช้ main clause กับ main clause ผสมกันนะคะเชื่อมด้วย relative pronoun สรรพนามเชื่อมประโยค ตัวอย่างประโยคนะคะ This is the house which I want นี่คือบ้านซึ่งฉันต้องการ ประโยคหน้าเป็นประโยคใหญ่นะคะ ประโยคหลังเป็นประโยคเล็กนะคะ เชื่อมด้วย which นะคะ สรรพนามเชื่อมประโยค relative pronoun relative pronoun นะคะ สรรพนามเชื่อมประโยคก็จะมี who whom whose which that what where why how นะคะสรรพนามเชื่อมประโยคเหล่านี้จะมีจำกัดข้อจำกัดในการใช้นะคะเช่น who whom whose ก็ใช้กับคนเท่านั้น which ก็ใช้กับสิ่งของแล้วก็สัตว์ ตัวอย่างประโยคนะคะ The man who spoke was my brother ผู้ชายผู้ซึ่งพูดเป็นพี่ชายของฉัน She is one of the whom I feel I can trust. เธอเป็นคนหนึ่งผู้ซึ่งฉันรู้สึกว่าฉันสามารถไว้ใจได้ ประโยคนี้เชื่อมด้วย whom นะคะ The cat the cat which was lost has been found. แมวซึ่งหายไปถูกพบแล้ว That ใช้กับบุคคลนะคะ ใช้กับบุคคลแล้วก็สิ่งของตัวอย่างประโยคนะคะ I live in a house that just was built. ฉันอาศัยอยู่ในบ้านที่เพิ่งสร้างเสร็จนะคะเพิ่งถูกสร้างนะคะ ประโยคนี้เชื่อมด้วย that นะคะ what ใช้กับสิ่งของค่ะประโยคตัวอย่างนะคะ Tell me what you want to know. บอกฉันในสิ่งที่คุณต้องการจะรู้นะคะประโยคนี้ก็เชื่อมด้วย what นะคะ what ใช้กับสิ่งของนะคะ คุณต้องการจะรู้นะคะก็อันนี้ก็เป็นการใช้ complex sentence ประโยคความซ้อนนะคะ ก็สุขศรีมีทรัพย์ไม่เจ็บไข้มั่งมีเงินทอง Good night Good health be rich สวัสดีค่ะ Good afternoon.